สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Lex Saga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ดวงอาทิตย์ลับฟ้าช้าๆ บนขอบฟ้าของโลกยุคปลายเพอร์เมียน สายลมอันเย็นเยือกพัดผ่านทุ่งหญ้าสเตปอันไร้เงาไม้ กลิ่นหญ้าเปียกและโคลนจางๆ ลอยตามกระแสลม เคล้าไปกับความเงียบงันของดินแดนตอนเหนือ ที่ซึ่งสภาพอากาศโหดร้าย สลับกับความอุดมสมบูรณ์กำลังผลักดันให้ชีวิตวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเงาสลัวบนขอบแอ่งน้ำเล็กๆ ตัวอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวช้าๆ ราวกับเสือ แต่ไม่ใช่เสือ ร่างของมันสูงเท่าหมาป่าใหญ่ สี่ขาเรียวยาวแต่ทรงพลัง หัวกะโหลกเรียวแหลมราวกับนักล่าโบราณผู้เฉียบคม และฟันเขี้ยวยาวคู่หน้าที่โผล่พ้นปากอ้ากว้าง เป็นอาวุธหลักที่พร้อมเจาะทะลุกระดูกได้ในครั้งเดียว มันคือ Inostrancevia สัตว์นักล่าก่อนยุคไดโนเสาร์ผู้ขึ้นครองห่วงโซ่อาหารในแถบตอนเหนือของโลกในช่วงกว่า 250 ล้านปีก่อน ยุคที่ไดโนเสาร์ยังไม่มีแม้แต่ร่องรอย และโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มที่เรียกว่า Gorgonopsids ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความคล้ายคลึงกับสัตว์เลี้ยงลูกนมยุคใหม่อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งลักษณะของฟัน การเดิน การใช้ขากรรไกร และพฤติกรรมการล่า ถึงแม้พวกมันจะยังไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกนมโดยแท้ แต่พวกมันก็เปรียบเสมือนต้นแบบของนักล่าเลือดอุ่น ที่โลกเพิ่งเริ่มทดลอง ซากฟอสซิลของ Inostrancevia ถูกค้นพบครั้งแรกในเขตอาร์กติกของรัสเซียตอนเหนือ โดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าวลาดิเมียร์ อามาลิตสกี้ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และชื่อของมันก็ถูกตั้งเพื่อเป็นเกียรติอย่างศาสตราจารย์อเล็กเซย์ อินอสตรานเซฟ ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา นักล่าโบราณตัวนี้มีลักษณะพิเศษที่ดูขัดกับบรรยากาศหนาวเหน็บของภูมิประเทศที่มันอาศัยอยู่ ด้วยระบบร่างกายที่ดูเหมือนจะเหมาะกับการดำรงชีวิตในภูมิประเทศอบอุ่นกว่า แต่มันกลับรอดชีวิตได้ในเขตหนาวเหนือของแพงเจีย ซึ่งสะท้อนถึงพลังแห่งการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์กินพืชที่มันไล่ล่า หรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของยุคเพอร์เมียนตอนปลาย Inostrancevia กลับสามารถยืนหยัดในห่วงโซ่อาหารได้อย่างทรงพลัง ราวกับคำประกาศสิทธิ์ของธรรมชาติที่ว่า ในยุคแห่งความโหดร้าย จะมีผู้ล่าที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่อยู่รอด แต่เส้นทางของมันจะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อโลกกำลังเดินเข้าสู่หายนะครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ในปี 1897 ณ เมืองโคตลาส ทางตอนเหนือของรัสเซีย ศาสตราจารย์วลาดิเมียร์ มาลิสกีกำลังขุดสำรวจชั้นหินยุคเพอร์เมียน บนลุ่มน้ำแม่น้ำดิวีนาอย่างเงียบๆ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่า เขากำลังจะพบกับซากของหนึ่งในนักล่าที่ลึกลับที่สุดของโลกโบราณ สัตว์ที่ภายหลังจะได้รับชื่อว่า Inostrancevia ภายในห้องทดลองที่อากาศเย็นเฉียบ ซากฟอสซิลของสัตว์ขนาดใหญ่ไม่คุ้นตา ถูกเปิดเผยออกจากหินทีละชิ้น กะโหลกยาวเรียว ดวงตาตำแหน่งสูง และฟันเขี้ยวยาวน่ากลัว กลายเป็นจุดสนใจของวงการบรรพชีววิทยาในเวลานั้น ด้วยสรีระที่ไม่คล้ายไดโนเสาร์ ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานแบบที่รู้จัก และไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันคือบางสิ่งบางอย่างที่กึ่งกลางระหว่างทั้งหมดนั้น Inostrancevia เป็นตัวแทนสำคัญของกลุ่มกอร์กอนัปซิส กลุ่มนักล่าชั้นสูง ที่วิวัฒนาการมาจากซินัปซิสซึ่งเป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ ลักษณะเด่นที่สุดของพวกมันคือ เขี้ยวฟันดาบที่ยาวออกมาจากฟันบน ราวกับนักล่าในเงามืดแห่งยุคจูราสสิก ทั้งที่มันอาศัยอยู่ก่อนยุคนั้นถึงเกือบ 70 ล้านปี ขนาดของ Inostrancevia ใหญ่ที่สุดในหมู่กอร์กอนัปซิสทั้งหมด ความยาวลำตัวกว่า 3.5 เมตร น้ำหนักกว่า 300 กิโลกรัม ฟันเขี้ยวคู่หน้าความยาวประมาณ 12-15 เซนติเมตร ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อทะลุผ่านหนังและกล้ามเนื้อของสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ในสมัยนั้น อย่างสกูโตซอรัสได้อย่างแม่นยำในครั้งเดียว นอกจากนั้น โครงสร้างของกะโหลกยังแสดงถึงการพัฒนาของ secondary palate ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแยกทางเดินหายใจกับทางเดินอาหารในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคหลัง ทำให้สามารถหายใจในขณะกัดกินอาหารได้ คุณสมบัติที่ดูเหมือนไม่สำคัญนัก แต่กลับเป็นจุดเปลี่ยนของวิวัฒนาการขนาดใหญ่ในอีกหลายล้านปีข้างหน้า ซากของ Inostrancevia ที่ถูกค้นพบมีหลายตัวอย่างในยุคต่อๆมา ทั้งจากรัสเซียและบางพื้นที่ในยุโรป ซึ่งช่วยเติมเต็มภาพของนักล่าลึกลับตัวนี้ได้ชัดเจนขึ้น ข้อมูลเหล่านี้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาวิวัฒนาการของซีนัปซิทั้งกลุ่ม และบ่งชี้ว่าก่อนที่ไดโนเสาร์จะครองโลก นักล่ารูปร่างคล้ายแมวแต่มีหัวเหมือนจระเข้แบบนี้ เคยเป็นราชาในโลกของมันมาก่อน ในห้องเก็บฟอสซิลของพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาณกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก กะโหลกของ Inostrancevia ถูกตั้งแสดงไว้อย่างเงียบงัน แต่มันได้เล่าเรื่องราวของโลกยุคที่เราไม่มีวันได้สัมผัส โลกที่ความแข็งแกร่งไม่ใช่แค่เรื่องของกล้ามเนื้อหรือขนาดเท่านั้น แต่คือความสามารถในการวิวัฒนาการก่อนใคร ในภูมิประเทศที่แห้งแล้งของปลายยุคเพอร์เมียน เมื่อป่าดึกดำบรรพ์เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นทุ่งหญ้าแห้ง และท้องทะเลเริ่มหดหาย เหล่าสัตว์กินพืชขนาดใหญ่จำต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ในหมู่พวกมันมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่กลายมาเป็นศัตรูคู่แค้นของ Inostrancevia อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันคือสกูโตซอรัส สัตว์กินพืชขนาดยักษ์ที่มีเกราะแข็งปกคลุมทั่วตัว ราวกับรถถังแห่งยุคโบราณ สกูโตซอรัสมีความยาวกว่า 2.5 เมตร และหนักได้ถึง 1 ตัน รูปร่างตันเตี้ย ขาสั้น และเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือเกราะกระดูกที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนังทั่วแผ่นหลัง และหัวไหล่ ช่วยให้มันต้านทานการโจมตีจากนักล่าอย่าง Inostrancevia ได้พอสมควร แต่แม้จะดูคล้ายโล่เดินได้ แต่อวัยวะสำคัญอย่างลำคอและช่องท้องยังคงเปิดเผยอยู่ และนั่นเองคือจุดหมายของเขี้ยวฟันดาบ Inostrancevia ไม่ได้พึ่งเพียงพลังหรือความเร็วในการล่า แต่มันพึ่งพาการพุ่งเข้าโจมจูมด้วยจังหวะเดียวที่มั่นยำ กล้ามเนื้อกรามของมันอาจไม่ได้ทรงพลังแบบไดโนเสาร์กินเนื้อในยุคหลัง แต่การงับที่ใช้เขี้ยวบนทะลวงเข้าไปในจุดอ่อนของเหยื่อในมุมที่เฉียบคม และลึกเพียงพออาจทำให้เหยื่อล้มลงในครั้งเดียวได้ โดยเฉพาะเมื่อเป้าหมายคือ หลอดเลือดใหญ่บริเวณลำคอ หลักฐานทางบรรพชีววิทยาจากรอยกัดบนกระดูกของสกูโตโซรัสหลายชิ้น แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการโจมตีที่เจาะจงมาก และในบางกรณี พบว่ามีรอยฟันที่แสดงว่ากรามบนของ Inostrancevia เคยแทงทะลุเข้าที่บริเวณโคนคอ แล้วลากเฉือนลงมายังหน้าอกก่อนที่เหยื่อจะสิ้นใจ เป็นลักษณะเฉพาะที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ไม่ได้เกิดจากการแทะซาก แต่เป็นการฆ่าโดยตรง อย่างไรก็ตาม การล่าศัตรูที่มีเกราะเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ในบางฟอสซิลยังพบว่า Inostrancevia บางตัวได้รับบาดแผลที่กะโหลก หรือแขนขาจากการโต้กลับของเหยื่อ การเผชิญหน้าระหว่างสองสายพันธุ์นี้จึงไม่ใช่การล่าอย่างข้างเดียว แต่คือการดวลแห่งความตายระหว่างนักล่ากับผู้ไม่ยอมจำนน ในฉากสมมุติของโลกเพอร์เมียน หากเราหลับตาแล้วจินตนาการถึงทุ่งราบที่ปกคลุมด้วยตะไคร่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เราอาจเห็นฝูงสกูโตซอรัส เดินช้าๆ หยุดกินพืชใบแข็งๆบางชนิด โดยไม่รู้ว่ามีเงาสีคล้ำ รูปร่างคล้ายเสือผสมจระเข้ซุ่มอยู่ในระยะเงียบงัน รอเพียงเสี้ยววินาทีของจังหวะเปิดเผยก่อนจะพุ่งทะยาน และจารึกเรื่องราวการต่อสู้ไว้ในบันทึกของหิน
แม้รูปลักษณ์ของ Inostrancevia จะดูล้ำยุคเหมือนหลุดมาจากยุคไดโนเสาร์ แต่แท้จริงแล้วมันคือสัตว์เลื้อยคลานเลียนแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในยุคก่อนกำเนิดไดโนเสาร์ กลุ่มที่เรียกว่ากอร์โกนอปเซียน โครงสร้างของมันจึงไม่เหมือนสัตว์ใดเลยในโลกยุคปัจจุบัน เป็นร่างผสมผสานระหว่างสัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในจินตนาการอย่างแท้จริง ขนาดตัวของ Inostrancevia มีความยาวราว 3.5 เมตร สูงประมาณ 1.5 เมตรที่ไหล่ น้ำหนักกว่า 300 กิโลกรัม แม้จะไม่ใหญ่เพื่อไดโนเสาร์กินเนื้อชื่อดังอย่างแอโลซอรัสหรือไทราโนซอรัสเร็กซ์ แต่มันคือหนึ่งในนักล่าบกที่ใหญ่ที่สุดในยุคเพอร์เมียน และถือเป็นเจ้าห่วงโซ่อาหารในแถบไซบีเรียตะวันออก แต่สิ่งที่เป็นอาวุธหลักและสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับมันที่สุดก็คือ ฟันเขี้ยวยาวเหมือนมีดสั้น เขี้ยวหน้าคู่บนของ Inostrancevia อาจยาวถึง 12 เซนติเมตร ปลายแหลมคมเหมือนใบมีด มันไม่ได้ใช้เคี้ยวเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ แต่มันแทงและเฉือนคล้ายดาบ แทงทะลุเหยื่อได้แรงกระชากจากคอและกราม ร่วมกับกล้ามเนื้อคอที่ทรงพลังทำให้สามารถฉีกเปิดแผลขนาดใหญ่ในร่างเหยื่อได้ในพริบตาเดียว กะโหลกของมันยาวและแบน มีเบ้าตาใหญ่เพื่อมองเห็นได้ดีในแสงสลัว โครงสร้างกะโหลกบางส่วนเผยให้เห็นร่องรอยของโพรงที่อาจเชื่อมโยงกับอวัยวะรับกลิ่นทำให้นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า Inostrancevia มีประสาทรับกลิ่นที่ดีเยี่ยม และอาจสามารถดมกลิ่นเหยื่อได้จากระยะไกล แขนขาของมันแข็งแรง ท่อนขาหน้าและหลังมีลักษณะโค้งรับกับแรงกระแทก ขาค่อนข้างตั้งตรง ไม่แผ่ออกด้านข้างแบบสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป ทำให้สามารถยืนทรงตัวได้นาน และวิ่งได้เร็วในระยะสั้นเมื่อจำเป็น นี่คือความแตกต่างที่ทำให้มันกลายเป็นนักล่าที่ปราดเปรียวเหนือกว่าศัตรูร่วมยุค จุดอ่อนเดียวของมันคือ การไม่มีเกราะป้องกันตัว Inostrancevia ไม่มีเกราะหรือเขาสำหรับป้องกันตัวจากนักล่าอื่น แม้จะเป็นนักล่าตัวท็อปในห่วงโซ่อาหาร แต่เมื่ออายุมากหรือบาดเจ็บ มันอาจกลายเป็นเหยื่อของสัตว์ร่วมยุคอย่างไทเทโนโฟเนลเร็กซ์หรือแม้แต่พวกเดียวกันที่หิวโหยยิ่งกว่า อย่างไรก็ตาม ด้วยความสามารถเฉพาะตัวทั้งหมด Inostrancevia คือหนึ่งในสุดยอดนักล่าก่อนยุคไดโนเสาร์ที่ธรรมชาติหล่อหลอมให้มีอาวุธครบมือ แม้ไม่มีกรงเล็บยักษ์หรือฟันร้อยซี่ แต่มันกลับร้ายกาจยิ่งกว่านั้น เพราะมันพึ่งพาการลงมือเพียงครั้งเดียวที่แม่นยำ มากกว่าการรุมทำลายแบบสัตว์กินเนื้อทั่วไป
Inostrancevia อาจเป็นนักล่าที่ไร้เทียมทานในยุคของมัน แต่ธรรมชาติไม่เคยปล่อยให้ใครอยู่เหนือสุดได้โดยไม่มีการท้าทาย ยุคเพอร์เมียนช่วงปลาย คือช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งภูมิประเทศ อุณหภูมิ และชีวิตสัตว์ทั่วโลกกำลังแปรเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว และสำหรับ Inostrancevia มันไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ในภูมิภาคเดียวกันนี้ มีนักล่าระดับแนวหน้าอีกตัวที่พร้อมแย่งชิงความเป็นใหญ่ นั่นคือไททานอฟเนียส สัตว์เลื้อยคลานเลียนแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดที่มีขนาดใกล้เคียงกัน กะโหลกใหญ่ ฟันหลังแหลมคม และนิสัยดุร้าย มันอาจไม่ว่องไวเท่า Inostrancevia แต่ร่างที่หนากว่า และกรามที่แข็งแรงทำให้การปะทะระหว่างสองชนิดนี้ คือศึกที่ต้องมีผู้แพ้ นอกจากนี้ Inostrancevia ยังต้องคอยหลีกเลี่ยงสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อย่าง Pareiasaurs เช่น Scutosaurus ซึ่งแม้จะเป็นสัตว์กินพืช แต่ก็มีเกราะหนา และพฤติกรรมที่พร้อมจะปะทะกับนักล่าทุกเมื่อ หาก Inostrancevia เลือกเป้าหมายผิด หรือพยายามล่าในช่วงที่มันไม่พร้อม มันก็อาจได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการเตะหรือการกระแทกจากเหยื่อเองได้ แต่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของ Inostrancevia ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่มันคือเวลา ปลายยุคเพอร์เมียนเป็นช่วงเวลาที่โลกกำลังเข้าสู่ยุคสมัยแห่งการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์โลก สิ่งแวดล้อมแปรปรวนอย่างรุนแรง อุณหภูมิเพิ่มสูง ภูเขาไฟปะทุอย่างต่อเนื่องในเขตไซบีเรีย ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศจนกระทบต่อห่วงโซ่อาหารทั้งหมด พืชพันธุ์ตายลง สัตว์กินพืชลดจำนวน และแน่นอน สัตว์กินเนื้ออย่าง Inostrancevia ก็ต้องพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย แม้จะปรับตัวเก่งเพียงใด แต่นักล่าก็ยังต้องพึ่งเหยื่อ และเมื่อเหยื่อเริ่มหายไป วงจรชีวิตก็ย่อมสิ้นสุด ซากของ Inostrancevia ที่พบมักอยู่ในพื้นที่ชั้นดินปลายเพอร์เมียน พวกมันคือหนึ่งในสัตว์ล่าอันดับต้นที่สูญพันธุ์ไป ก่อนจะเกิดการกำเนิดของไดโนเสาร์เพียงไม่กี่ล้านปี เป็นบทสรุปอันโหดร้ายของผู้ครองแผ่นดินในช่วงสุดท้ายของโลก ก่อนยุคมีโซโจอิก หากมองจากมุมมองของนักบรรพชีววิทยา Inostrancevia จึงไม่ใช่แค่สัตว์ชนิดหนึ่งที่เคยอยู่บนโลก แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งจุดจบของยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่นักล่าที่เก่งที่สุด ก็ไม่อาจหลีกหนีกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ แม้ Inostrancevia จะสูญพันธุ์ไปนานนับ 250 ล้านปี แต่การฟื้นคืนชีพของมันในยุคปัจจุบันเกิดขึ้นผ่านการขุดค้นและวิทยาศาสตร์บรรพชีวินที่ลุ่มลึก เรื่องราวของ Inostrancevia เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 เมื่อนักบรรพชีวินวิทยาชาวรัสเซีย ชื่อว่า VP อัมมาลิสกี ได้ขุดพบซากสัตว์เลื้อยคลานประหลาดในดินแดนไซบีเรียตะวันตก ชื่อของมันถูกตั้งตาม A. Inostrantsev นักธรณีวิทยาคนสำคัญของรัสเซียในขณะนั้น ซากที่พบเป็นกระโดกขนาดใหญ่ ยาวเกือบ 60 เซนติเมตร มีลักษณะเด่นคือ ฟันเขี้ยวล่างขนาดใหญ่คล้ายดาบ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ และก็ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานธรรมดา แต่มันคือตัวแทนของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มกอร์กอนโนสเฟีย ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของไซเนปซิดที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในปัจจุบัน ช่วงเวลาที่พบซากนั้น โลกยังไม่รู้จักคำว่าเทอแรปซิดดีพอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป การศึกษาเปรียบเทียบทางอนุกรมวิธาน กายวิภาค และโครงสร้างสมองของซากดังกล่าวทำให้ Inostrancevia กลายเป็นตัวอย่างอันล้ำค่าของวิวัฒนาการที่เคยนำพาสิ่งมีชีวิต ก้าวข้ามจากสัตว์เลื้อยคลานไปสู่สัตว์ที่ให้น้ำนมลูก ด้วยเทคนิคการสแกน CT สแกน 3 มิติ นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างภาพจำลองของสมอง ระบบทางเดินหายใจ ไปจนถึงโพรงจมูกของมันได้อย่างละเอียด พบว่า Inostrancevia มีโพรงจมูกซับซ้อน คล้ายคลึงกับสัตว์เลือดอุ่น เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ถึงการเริ่มเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาในปลายเปอร์เมียน อีกหนึ่งความน่าสนใจคือการที่ Inostrancevia มี secondary palate หรือเพดานช่องปากชั้นที่2ซึ่งพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ทำให้มันสามารถหายใจขณะเคี้ยวอาหารได้ ลักษณะนี้ยิ่งตอกย้ำความใกล้ชิดกับบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แท้จริง การฟื้นคืนชีพของมันในห้องปฏิบัติการและพิพิธภัณฑ์ ไม่เพียงแต่เป็นการจำลองรูปลักษณ์ หากแต่คือการเปิดประตูสู่ความเข้าใจ จุดเปลี่ยนของวิวัฒนาการจากสัตว์เลื้อยคลาน ไปสู่สัตว์ที่ให้น้ำนมลูก เป็นจุดต่อสำคัญก่อนที่ยุคของไดโนเสาร์จะเริ่มต้นขึ้น
Inostrancevia อาจดูเหมือนนักล่าไร้เทียมทานแห่งยุคเพอร์เมียน แต่โชคชะตาของมันถูกผูกพันไว้กับวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในช่วงปลายยุคเพอร์เมียน ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตถึง 90%บนโลกต้องดับสูญ ในช่วงเวลานั้น โลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงจากภูเขาไฟในไซบีเรีย หรือ Siberian Traps ที่ปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมหาศาลถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกแบบสุดขั้ว อุณหภูมิทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น ระบบนิเวศทางบกและทะเลถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง Inostrancevia ซึ่งเป็นผู้ล่าชั้นสูงในระบบห่วงโซ่อาหาร เริ่มได้รับผลกระทบจากการล่มสลายของห่วงโซ่ เหยื่อของมันเช่น ไดไซโนดอนส์และพาเรยาซอร์สเริ่มหายไป เมื่อเหยื่อหาย นักล่าก็ไม่มีทางอยู่รอดได้ หลักฐานจากชั้นหินแถบรัสเซียตอนเหนือชี้ว่า Inostrancevia เป็นหนึ่งในโกโกนอปเซียนส์ชนิดสุดท้าย ที่ยังหลงเหลืออยู่ก่อนหน้าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เพียงไม่นาน ข้อมูลนี้บ่งชี้ว่า พวกมันอาจเป็นสัญญาณสุดท้ายของระบบนิเวศดั้งเดิม ก่อนโลกจะเปลี่ยนโฉมอย่างสิ้นเชิง บางสมมุติฐานยังเสนอว่าในช่วงสุดท้าย Inostrancevia อาจปรับพฤติกรรมจากการล่าอย่างเดียว มาเป็นการกินซาก หรือเป็นนักล่าแบบเลือกเป้าหมายที่อ่อนแอ เพื่อประคับประคองการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่กำลังล่มสลาย
การพบฟอสซิลของมันในบริเวณที่มีร่องรอยของการตายสะสมบ่งชี้ถึงการล่มสลายเฉียบพลันของประชากรสัตว์จำนวนมาก ทั้งจากความร้อน ความเป็นพิษในแหล่งน้ำ และการสูญเสียแหล่งอาหาร Inostrancevia จึงไม่ใช่แค่สัตว์เลื้อยคลานตัวหนึ่ง แต่มันคือตัวแทนของระบบนิเวศดึกดำบรรพ์ที่กำลังส่งเสียงเงียบสุดท้าย ก่อนโลกจะรีเซ็ตใหม่อีกครั้ง แม้จะสูญพันธุ์ไปนานนับร้อยล้านปี Inostrancevia ก็ยังทิ้งร่องรอยไว้ในหน้าประวัติศาสตร์วิวัฒนาการ ในฐานะหนึ่งในนักล่าบนบกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคเพอร์เมียน และในฐานะหลักฐานมีชีวิตครั้งสุดท้าย ก่อนรีเซ็ตระบบชีวภาพครั้งใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานแท้ และไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่เป็นญาติห่างๆของพวกเราทุกคน สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเส้นทางวิวัฒนาการสายเดียวกัน กับมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ เป็นหนึ่งในไซแนปซิสที่ก้าวขึ้นมาครองโลกก่อนจะส่งต่อเวทีให้กับไดโนเสาร์ และในที่สุดก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคใหม่ Inostrancevia คือบทเรียนแห่งความแข็งแกร่งและความเปราะบาง มันฉายภาพของนักล่าผู้ไร้ศัตรู แต่ไม่อาจหนีภัยธรรมชาติของโลกได้ เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้จะอยู่สูงสุดในห่วงโซ่อาหาร ก็ยังเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของจักรวาล ทุกครั้งที่นักวิทยาศาสตร์ขุดพบกะโหลกขนาดมหึมา ฟันเขี้ยวเหมือนมีดพร้า และขากรรไกรที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยของแรงกัดอันมหาศาล เราไม่ได้แค่ค้นพบซากฟอสซิลธรรมดา แต่เรากำลังมองย้อนเข้าไปในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ และในเสียงเงียบแห่งกาลเวลา Inostrancevia ยังคงส่งเสียงบอกเราว่า ไม่มีสิ่งใดแข็งแกร่งเกินกว่าจะสูญพันธุ์ ไม่มีสายพันธุ์ใดอยู่ได้โดยลำพัง และธรรมชาติไม่เคยมีตัวเอก
คุณกำลังฟัง Lex Saga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ